สบายดีสบายดาสุขีมันเสมอมันคือเก่า่อแม่พีน้องเมื่อนี้ได้วนกับเตามาสู่เมืองมอระดกโลกคือเกา่าคือมาเมืองหลวงเราบางเป็นรอบโบว,ว่าเป็นรอบที่เท่าใดเนาะแต่ว่ามาครั้งนี้เป็นการเอ่อมาได้มาเถาะมาเลาะมาสมตลาดมืดมาเลาะมาสมตลาดมืดหรือวันนี้มาเกตซิงอยู่เส้นทางใจกลางของนครหลวงพระบาง ห่าเมืองหรือว่ว t ร e w o r อ d heritage city t h e world Heritage city s ซ t e ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกแห่งแรกแห่งทำอิตของประเทศลาวนอกจก็ะเป็นเมืองหนึ่งทีว่าเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวภายในจะคู้สึกว่าจะคึกขึ้นพอสมควรเบิงบรรยากาศเบิงสถานที่จอดรถกัแล้วกันเต็มหมดเลยเต็หมตหมดเลยทีว่า บว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในตัวนครหลวงพระบางหรือว่าอยู่ในบริเวณอ้อมเมืองหลวงพระบางหรือว่าเมืองมรดกโลกก็ตามเนาะก็ได้มาเที่ยวมาชมมาในมาเก็ตโดยเฉพาะมันจะเป็นฟู้ดโซนหรือว่าเป็นโซนอาหารซึ่งเป็นตอนแรงซึ่งเป็นสถานที่นัดพบหรือว่าเป็นเช็คพอยตัวหนึ่งของชาวเมืองหลวงพระบางและนอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่ หลายหายคนที่มาจากตางแขวงก็อยากมาแวะมาสมมาเที่ยวมาเบิงซื้อสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆของสมสนของชาวเมืองหลวงพะบางเนาะหรือวันไนท์มาร์เก็ตแต่ว่ามือนนี้บอแมน,ว,น 6, วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยเห็นให้บรรยากาศืันนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นบอกว่าืันนี้บรรยากาศคนบอหลายปานใดซะเนดแต่ว่ามันนี้ก็มีการที่บันระว่างทีมซัตแล้วกับทีมซ่า มาเลเซียบอซึ่งเป็นย13สิบสามอาอยุยสาสามก็เห็นหลายๆคนมาเดินมาสมมาเบืองเตบ,บ้านก็มีอยู่ทั้งหลังจะมีะมีจฉอ,อย,ยๆสำหรับเบืองเต๋บบาบ้านนี้ก็ถือว่าเป็นแรงหนึ่งสามารถนอกจากจะมากินข้าวนอกจากจะมาเบิงมาสมผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็สามารถมานั่งเบืงองเบิงหนังเบิงละครได้เลยเนาะ คือสถานที่แห่งนี้ในมาร์เก็ตึ่งเป็นถนนคนเดินก็ว่าได้เนาะเป็นถนนคนเดินแห่งหนึ่งทีตั้งอยู่เส้นทางใจกลางของนครหลวงพระบางและก็อยู่เส้นทางทีว่ามีการประดับประดาตกแต่งทางอ้อมทาง2องฝัง่งท,งทางเลยจะมีวัดว่าอารามและก็มีเฮือนศาลว้านซองซึ่งเป็นเฮือนเก่าเฮือนแก่แล้วก็มีพระสว่างแต่ว่า ขราพรเจ้ามาตอนกลางคืนจะบวได้เข้าไปในพระราชวังอันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะประมาณแบบนี้แหละส่วนหลายคนก็จะไปซอกแนวอยู่แนวกินแล้วก็ไปเบงอซอกหาซื้อเครื่องซื้อของเพื่อเป็นของที่ระลึกต่างๆบ่ว่าจะเป็นของผลิตภัณฑ์สมสนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชนชาติชนเผ่าก็มีหลากหลายถ้า ได้ต้องการซื้อของฝากของต้นก็คิดว่ามาในมาเก็ตหรือว่าตลาดมืดอันนี้ก็จะได้หลากหลายรูปแบบเสื้อผ้าผา่อรมีหลายอย่างพ่อพี่น้องพวกเขาก็ได้มาหลายเือแล้วสุดนี้ก็ว่าจะบบซื้ออย่างแต่ว่ากะบฮู้ว่าซื้ออย่างกะเห็นทีมงานพวกเขามีความสนใจกระเป๋าอันนี้เป็นพิเศษกะโบฮู้เพ่นเห็ดผลิตด้วยอีหยังเนาะหน้าตาฟุ้งฟิ้งเป็นตาหักอยู่ด้าน คมไฟเหมาะแค่การประดับประดาตกแต่งเฮือนศาลบ้านสองหานาหารพักคารต่างๆก็สามารถมาซื้อได้เสื้อผ้าโดยเฉพาะจะเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบมรดกโลกแบบนุง่งสบายสบาย,สบายเห็นหลายคนนักท่องเที่ยวก็เพิ่นมาก็ได้มาซื้อมาอใส่แล้วก็นุ่งอยู่หลงาบ่างก็รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์แบบหนึ่งของเมืองมรดกโลกก็ว่าได้แ้าไปแข่งขงอื่นอาจจะบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ตัวหนึ่งที่ทางหลวงบางกับพย,ยายามได้อนุรักษ์ศากนี่ก็ต้องส่งเสริมทางผู้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่ว่ามาเที่ยวมาชมก็ได้ถือว่าปฏิบัติศักษาคิดเก่าของเดิมและความสะอาดความสงบเรียบร้อยแต่ว่าข้าพเจ้าขอโทษบ่ได้ไปทายในสุมสนคนหลายเนื่องจากว่าย่านอ่าเฮาก็ยังย่านพยาธิการระบาดพยาธิอยู่ก็เลยได้ ห่างๆออกจากสมสนตอนนี้กําลังยืนอยู่ตรงกันข้ามกับวัดไม่สุขลามวัดไม่สุขลามซึ่งเป็นวัดหนึ่งว,วัดเก่าวัดแก่ซึ่งมีศิลปะลวดลายทางด้านวัฒนธรรมและก็ซึงว่าเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในบริเวณเมืองมรดกโลกอ,อยู่ในเขตที่ปกป้องปกปักษักษาของมรดกโลกและก็เป็นวัดที่เคยมีสังฆราชเพื่อนประจําจาวัดอยู่วัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดเดี่ยวที่ว่าติดกับไนท์มาร์เก็ตและเป็นวัดเดี่ยวที่ว่าอยู่ในเมืองอยู่ใกล้สมสนและก็เป็นวัดที่ว่ามีลวดลายแกะสลักได้อย่างงดงาม ก็ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศเราก็ว่าได้ที่ว่ามีตลาดมืดแบบนี้เนาะข้าพระเจ้าก็มาทุกขครั้งก็ได้มาแวะตลาดมือแห่งนี้ก็ซึ่งว่ามันอาจจะเป็นเช็คพอยตัวหนึ่งสําหรับเมืองมรดกโลกหรือว่าเมืองหลวงพระบางตอนนี้พวกเราได้เดินทางจากแขวงสยามบุรีก็มาแวะอยู่หลวงพระบางเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะไปพื้นที่อื่นๆของหลวงพระบางนี่แหละเพราะว่าจะเห็ุเวียกอยู่นี่ประมาณสองสามมือ จากนั้นก็จะเดินทางไปตโตในแข่งต่อไปจไังใดถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกด subscribe กดไลค์ให้เด้อเพื่อเปิดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถึงแม้ว่ามันอาจจะบบได้เหมือนมืออาชีพแต่ก็พยายามจะนำเสนอศิลปาวัฒนธรรมของประเทศลาวของสนุนพระ ส่วนเผาส่นชาติส่นเผา,าของสปบปลาวลาเนาะถ้าผู้ใดคนเราอยู่ต่างประเทศก็อย่าลืมอยากเห็นบนใดก็อย่าลืมบอกเนาะขอขอบใจจ้ะ